รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็นเดทผ้าฝ้ายผสมลินินนะ เนื้อผ้าเขาดีมากๆค่ะ พี่ตัวนี้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สางนะพี่เนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่ผ้านะไม่ยืดนะ ตัวนี้นะฝ้ายผสมลินินงานสวยมากๆค่ะ พี่ตัวนี้งานนะพี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็ดุมข้างหน้าตัวนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะ แขนใส่สบายนะ งานเป็นของสาวอวบไม่ต้องกลัวเลย และมีกระเป๋าล้วงนะคะ พี่ทั้งสองข้างตัวนี้ทำไว้ให้เก๋ๆนะ ส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยลายนี้สวยมากๆค่ะพี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ รุ่นนี้อกหน้าผ้า สี่สิบหก นิ้วนะคะ พี่ความยาวชุด สี่สิบห้า นิ้วค่ะ เป็นเดทนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะ พี่ตัวเนี้ยแนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย พี่ดูทรงนะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆนะ รุ่นนี้ปกติ สองห้าเก้า นะลูกค้า อันนี้ให้พิเศษค่ะพี่โปรพิเศษจริงๆ ให้แค่ สองสามเก้า เท่านั้น พี่ดูทรงและดูลายนะ ให้พี่พิเศษจริงๆ สองสามเก้า ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอบคุณเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอบคุณเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะพี่ เวลาพี่สั่งย้อนหลัง พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยค่ะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ ตอนนี้จะขอเรียกสีฟ้านะ สีต่อไปค่ะพี่ ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะ พี่จะได้ตัวนี้นะตัวนี้จะได้สีน้ำตาลค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสี แดงนะคะ พี่มันจะเป็นแดงออกชมพูชมพูตัวนี้นะ ให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่ผ้าดีมากๆเลย ให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะ พี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่า สีแดงนะพี่แสดงมันเป็นแดงออกชมพูชมพูนะคะตอนนี้ขอเรียกสีแดงนะ และสีต่อไปค่ะ พี่ตัวนี้นะ ถ้าพี่รับพิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะ พี่จะได้ตัวนี้นะ และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่สองสามเก้าเท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆค่ะตัวนี้